อ่ะวันนี้มาร่วม ไว้อาลัยให้กับแม่แอ๊ด
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่มาวันนี้ ด้วยใจที่แบบอยากมาส่งแม่
คิดถึงแม่ครับ ก็ แต่รู้ว่าแม่ไม่ชอบ ให้ใครอ่อนแอนะแม่ไม่ชอบแบบ แต่ก็คิดถึงอ่ะแล้วก็แต่ก็รู้ว่าแม่เป็นนางฟ้าแล้วตอนนี้แม่แบบแม่ไม่เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีความทรงจำกับแม่เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดีใจมากครับดีใจแทนแม่แทนน้องอาร์ตที่แบบได้ทราบว่าคนรักแม่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แม่เป็นตัวอย่าง ของความอดทนเข้มแข็งความ เป็นตัวอย่างของนักแสดงอาชีพที่วันหนึ่งไม่ได้เป็นแค่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เราเคารพในวงการแต่เป็นแม่คนที่สองของผมจริงๆ อีกท่านหนึ่งแล้ว เป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไรไม่ทราบคือแม่แอดกับแม่จริงๆผมก็คือเกิดปีเดียวกันนะครับอายุเท่ากัน ผมก็ รู้สึกว่าตั้งแต่ทำงานมา ก็มีแม่แอดนี่แหละครับที่เหมือนเราออกมาข้างนอกบ้านแล้วเรามีผู้ปกครองมีคุณแม่คนที่สองเวลาเรามาทำงานมากองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ก็ ผมแค่รู้สึกว่าแม่แบบแม่รีบเร็วไปหน่อยแม่เร็วไปนิดนึงแต่ว่าก็เข้าใจทุกอย่างก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่แบบ รู้สึกว่าแม่น่าจะอยู่กับเราได้นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ รู้แล้วแหละว่าแม่คง มีความสุขและแม่ไม่เหนื่อยแม่ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมเอกเองล่ะคะ
ค่ะก็เอ๊ก็ได้เล่น มีโอกาสได้ทำงานกับแม่แอนนะคะ5 ปีเพราะฉะนั้นเหมือนพอเราเป็นซิทคอมเราเจอกันทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่เหมือนเรามาทำงานกับคนที่สักพักหนึ่งแล้วก็จากกันเนี่ยค่ะแต่ว่าเรา เหมือนเจอคนในครอบครัวเจอญาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าแม่แอนเขามีความเป็น นักแสดงที่เป็นครูด้วยอะค่ะคือแก ไม่ห่วงอะ <laughs> ไม่ห่วงวิชาความรู้ต่างๆแกถ่ายทอดแล้วแกก็ มีจิตเมตตาอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ ทำสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นโดยที่แกไม่ต้องบอกเราก็ได้เนาะอย่างเรื่องบางเรื่องการใช้ชีวิตการ วางตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่เอ๊รู้สึกว่าแกมีจิตเมตตามากๆกับนักแสดงรุ่นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานทุกคนอย่างเงี้ยค่ะก็จะสัมผัสได้ถึงตรงนี้ของแม่ค่ะแล้วก็ทำให้
รุ่นลูกรุ่นหลาน ครับ
มันเกิดเป็นความผูกพัน
ค่ะ
ที่เอาว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเราเล่าให้คนในครอบครัวเราไม่ได้แต่เราเล่าให้แม่ฟังได้
เราให้แม่ฟังได้ ปรึกษาแม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วแม่ก็มีทางออกที่ดีให้เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แม่เป็นผู้หญิงที่แกร่งแล้วก็เก่งมากๆนะคะคือทุกครั้งที่มากองถ่ายแม่จะขับรถมาเองไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนดึกแค่ไหนแม่ มาและพร้อมทำงานเสมอแม่ไม่เคยลืมบทเลยแล้วแม่ก็ ไม่เคย ไม่สดชื่นเลยอะค่ะในกองถ่ายทุกวันแม่แข็งแรงเข้มแข็งไม่เคยเห็นแม่งีบไม่เคยเห็นแม่หลับทั้งที่
อ่า
เราเด็กกว่าเรายังหลับอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า แม่เป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่แบบของนักแสดงหลายๆคนนะคะที่ในวันนี้ที่ พอแม่จากไปก็จะได้เห็นว่านักแสดงหลายๆท่านก็ มีความรักมีความผูกพันกับแม่ค่ะก็อยากจะขอบคุณ จังหวะในชีวิตที่ให้พวกเราได้เจอแม่ค่ะแล้วก็ดีใจที่อย่างน้อยได้เป็นลูกแม่คนนึงเนี่ยค่ะ
อย่างที่กัปตันเองได้โพสต์ว่ามีเรื่องที่เสียใจมากที่สุดเลยก็คือไม่ได้รู้ว่าแม่ไม่สบายไม่รู้ว่าแม่ไม่สบายอันนี้มันเป็นความที่เรารู้สึกติดค้างในใจหรือยังไงคะพี่
คือ ต้องแยกสองส่วนก่อนนะครับคือส่วนหนึ่งคือพอครับคือ
กัปตันพูดดังนิดหน่อย
พอจะทราบมาบ้างว่า หลังจากบ้านนี้มีรักปิดไปอย่างเงี้ยครับเราได้มีการคุยได้มีการเจอกันอยู่บ้างแต่ว่าเราจะมีไลน์กลุ่มบ้านนี้มีรักอยู่แล้วเราจะคุยกันเกือบทุกวันนะแม่ก็จะส่งนู่นส่งนี่
อืม
สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารไหนคะ
ส่งอะไร สวัสดีแม่ก็จะส่ง
ค่ะ
แล้ว
แม่จะอวยพร
ตรงเนี้ยครับใช่ใช่แม่จะอวยพรให้ลูกๆทุกคนใช่
ขอให้ลูกทุกคนมีความสุขนะให้อยู่สิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตรงเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแม่ไม่ได้หายไปไหน
อ่าฮะ
นะครับแต่วันหนึ่งที่ตรงเนี้ยเหมือนมันอาจจะเริ่มแบบเริ
หาย่ไปน้อยไป
มหายไปเริ่มขาดช่วงไปอ่ะ ด้วยความที่ผมช่วงนึงก็ทำงานเยอะอะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะบางทีดูมั่งไม่ได้ดูมั่งในไลน์ในมือถือเราก็เลยไม่ได้เอะใจว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่ามันก็เลยไม่ได้ถามไถ่ไม่ได้เป็นแบบ ว่าแม่เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยนึกว่าแบบแม่อาจจะทำงานเยอะหรือแม่อาจจะพักผ่อนหรือแม่อาจจะเหนื่อย มันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องติดค้างในใจผมว่าผมแล้วสุดท้ายผมไม่ทราบจริงๆว่าแม่ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ไม่สบาย
แต่อีกใจหนึ่งก็คือเข้าใจแม่ว่าแม่จะไม่ทำให้ใครเป็นห่วง
อืม
และแม่จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะแม่จะไม่ พึ่งพาอาศัยใครและผมก็เชื่อว่าแม่ก็ได้บอกอาร์ตไปด้วยว่าแม่อยากจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปรบกวนใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่คือนิสัยของแม่ที่ผมคิดว่าเรารู้จักแม่
อืม
แต่ถ้าถามผมเองนะถ้าไม่เอาแบบตัดเรื่องที่แม่สั่งออกไปเนี่ย ผมเองผมก็จะรู้สึกว่าทำไมผมอยากจะ ไปหาแม่ไปเยี่ยมแม่ตอนที่แม่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยได้
อยากจะมีโอกาสนั้น
ยังได้ดูได้เห็น ได้ดูได้เจอแม่ บ้างได้รู้ว่าแบบแม่เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละแต่ผมไม่ได้โทษใครไม่ได้แบบเข้าใจทุกอย่างเลยแต่เป็นแค่
อ่า
ตัวผมเองที่แบบ วันครั้งสุดท้ายที่ยังเจอแม่เนี่ยที่บ้านหนูเล็กเนี่ยวันนั้นแม่ก็ยังสดชื่นแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าแม่เหมือนแม่ก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าแม่ไม่เป็นอะไร
อืม
แต่ถ้านับเวลาเนี่ย timing หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่า ช่วงนั้นแม่คงจะไม่สบายอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็พยายามนี่คือนิสัยของแม่ครับ
อืม
ที่อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจทุกอย่างเลยถ้าแบบ
สำหรับเรามันคือความใจหายเลยใช่ไหมคะแบบว่า รู้ก็คือในวันที่ไม่แม่ไม่อยู่แล้วเลย
แม่ไม่อยู่แล้วครับรู้วันนั้นนะครับที่แม่เสียวันที่20ผมถ่ายละครครับวันนั้นผมไม่ได้ดูมือถือเลยจนกระทั่งกลับบ้านมาประมาณแบบ4 ทุ่ม ก็กำลังจะอาบน้ำอะไรเงี้ยก็เก็บของอะไรต่างๆผมก็เลยเปิดมือถือได้ดูว่าวันนี้มีอะไรบ้าง message แรกที่เห็นก็คือจากพี่ปุ้ย ครับพี่ปุ้ยบอกว่าทราบข่าวแม่หรือยัง เช็คหน่อยนะเพราะพี่ก็ยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยแต่พี่ปุ้ยทราบมาอะไรผมก็เลยบอก จริงเหรอมันยังไงก็เลยแบบ ใจหนึ่งก็ขอให้ไม่เป็นความจริงอะไรเงี้ยก็รีบเช็ควันนั้นเลยอะไรเงี้ย ก็สรุปว่าเป็นข่าวจริงอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่คืนนั้นก็ ทราบว่าแม่ไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่คืนนั้น
อืม วันนี้พอมาได้มีโอกาสพูดอะไรกับตัวอาร์ตไหมคะเพราะเขาก็อยู่กับแม่แอดมาตลอดแล้วพอวัน้นี้
โอ อาร์ตเนี่ยคือแม่แอดเลยครับ
อืม
อาร์ตเป็นผู้หญิงที่เก่งเข้มแข็ง ทุกอย่างผมว่าแม่ได้ถ่ายทอดความเป็นแม่แอดผมฉาเนี่ย ผมว่าลงมาสู่ตัวอาร์ต
อืม
อาร์ตนี่เป็นผู้หญิงที่เก่งเหมือนแม่มากๆนะครับ แล้วก็ บอกอาร์ตว่ายังไง ขออนุญาตเป็นลูกชายแม่อีกคนนะอาร์ตแล้วก็อาร์ตมีอะไรอาร์ตต้องบอกพี่นะในฐานะที่วันนี้พี่ขออนุญาตเป็นพี่ชายอาร์ต อะไรเงี้ยเราก็ดูแลกันไปนะอาร์ตนะอาร์ตไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจเลยต่อไปนี้เนี่ยอาร์ตจะมีทั้งพี่ทั้งน้องทั้งฟลอยทั้งเกลือเองอะไรเงี้ยที่สนิทกันแล้วก็ทุกคนก็จะช่วยกันดูแลกันไปแบบก็บอกแม่ไม่ต้องห่วง
อืม
ครับแล้วบอกอาร์ตก็ ห้ามเกรงใจมีอะไรต้องบอกกันอะไรเงี้ยก็อย่าหายกันไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ทราบว่าวันงานจะมีวันฌาปนกิจอะค่ะมีร้องเพลงด้วยไหม
เห็นมีอยู่เหมือนกันนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นเพลงจากลูกๆที่รักแม่ทุกคนเนี่ยไป ร้องเพลงส่งแม่ส่งให้แม่กลับสวรรค์
เป็นเพลงที่เรา
มัน น่าจะเป็นเพลงจากบ้านไม่มีรักอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คิดว่า
ก็คือ
นักแสดงที่
จากบ้านนี้มีรักเลย
ผมยังไม่ทราบรายละเอียดมากเท่าไหร่แต่ว่าก็คิดว่าคงจะมีอยากจะ ผมเชื่อว่าลูกๆของแม่ทุกคนอยากจะทำอะไร ให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีซีนจากละครตอนจบอะค่ะที่คนก็แชร์กันเยอะว่าชีวิตของแต่ละคนก็เดินทางไปเส้นทางของแต่ละคนแล้วก็แม่ไปอยู่บนฟ้ามองเรา
แต่
มันเป็นชีวิตจริงเลยไหม
นะ พอได้เห็นซีนนั้นแล้วมันสะท้อนในวันนี้ที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไร
ซีนนั้นมันเป็นชีวิตจริง
มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่ามันก็เป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับคือละครก็สะท้อนมาจากชีวิตจริงนะวันหนึ่งบ้านนี้มีรักก็ต้องมีวันจบใช่ไหมครับมันก็ต้องมีจุด จบวันหนึ่งเหมือนกันผมว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนวันหนึ่งก็คงต้องมีจุด ที่เราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของชีวิตแล้วก็ มันก็คงจะเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันยังอยู่สิ่งที่มันจะอยู่ตลอดไปก็คือความทรงจำที่ดีความดีที่เราได้ทำไว้สิ่งที่ แม่แอดเขาได้มอบความสุขเขาได้ทำเอาไว้ให้กับวงการบันเทิงไว้ให้กับลูกหลานๆไว้กับคนไทยทุกคน ที่ยังระลึกยังรักถึงแม่แอดนั่นแหละผมว่าสุดท้ายสิ่งนี้ที่มันจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป
ได้แล้วนะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ